เอกไปดูช้างกันไหมลูก ไม่ดูช้างแล้วเหรอ ดูช้างไหม
ดีใจยิ้มปากเจิดเลยอ่ะ ไอ้ขับ ขับรถตักอ่ะ
เอาเหรอ
น่าเห็นปะล่ะ
เฮ้ยไม่ดูช้างแล้วเหรอ รอตั้งนานนะเนี่ย
ยิ้มยิ้มปากเจิดเลยอ่ะ
ไล่พี่ลงอีก นี่ช้างมานี่แล้วช้างเดินมานี่นี่
ต้องไปดูช้างปะ ไปดูช้างด้วย โอเค เดี๋ยวไปดูช้างข้างในกันโอเคไหม ลงเหยียบตรงนี้แล้วก็ลงมา
อ๋อนี่เขา เขา นั่งช้างอ๋อ นึกว่าอะไรเขามีบริการด้วย
เออได้เดี๋ยวดูช้าง